การลอยตัวค่าเงินบาทเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีผลทำให้เศรษฐกิจวิบัติ ธุรกิจล่มจม กิจการล้มละลายระเนระนาด ผู้คนตกงาน แต่ธุรกิจครอบครัวนายทักษิณชินวัตร อดีตรองนายกในยุคนั้น อยู่รอดปลอดภัย เพราะเก่ง เฮง หรือมีตัวช่วยอื่น นายสุเทพเทือกสุบรรณ อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล พลเอกชวลิตยงใจยุทธ เกี่ยวกับการลอยตัวค่าเงินบาท ตั้งข้อสงสัยทำนองว่านายโภคินได้นำมติจากที่ประชุมลับ เรื่องการลอยตัวค่าเงินบาท ไปบอกทักษิณชินวัตร ทำให้บริษัทของนายทักษิณได้ประโยชน์ ปรากฏว่านายโภคินพลกุล อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ฟ้องเรียกค่าเสียหายจากนายสุเทพเทือกสุบรรณ ฐานหมิ่นประมาทศาลฎีกามีคำพิพากษาที่ ห้าเจ็ดสามศูนย์ ทับ สองห้าห้าศูนย์ เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยกฟ้อง ศาลชี้ว่านายสุเทพเป็นสสมีสิทธิและหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล และนายโภคินก็เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี การกระทำของพลเอกชวลิตที่ยอมให้นายโภคินได้ร่วมรับรู้ถึงการปรึกษาหารือและตัดสินใจลอยตัวค่าเงินบาท อันเป็นเรื่องความลับที่สุดเกี่ยวกับประโยชน์และส่วนได้เสียของประเทศและประชาชนจำนวนมาก เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก่อนวันประกาศลอยตัวเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สาม วัน ทั้งทั้งที่นายโภคินไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องหรือควรรับรู้ในเรื่องนี้เลย หลังจากนั้นบิ๊กจิ๋วยังยืนยันต่อสื่อมวลชนมาโดยตลอดว่ามีผู้รู้ถึงการตัดสินใจเพียงสามคนเท่านั้นคือตัวพลเอกชวลิต นายธนง และนายเริงชัย ศาลชี้ว่าเป็นข้อพิรุธสำคัญ ประกอบกับทักษิณซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ไม่ได้รับผลกระทบเสียหายรุนแรงจากการลอยตัวค่าเงินบาทอย่างผู้ประกอบธุรกิจรายอื่นที่มีหนี้สินเป็นเงินตราต่างประเทศที่ได้รับความเสียหายรุนแรงย่อมเป็นมูลเหตุเพียงพอที่จะทำให้นายสุเทพตั้งข้อสงสัยได้ ศาลฎีกาชี้ว่านายสุเทพตั้งข้อสงสัยว่านายโภคินเป็นผู้นำเอาความลับที่สุดที่รู้มาโดยไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องและไม่ควรจะรู้ไปบอกพันตำรวจโททักษิณไม่ได้เป็นการยืนยันข้อเท็จจริงมีมูลเหตุเพียงพอที่จะให้ตั้งข้อสงสัยเช่นนั้นได้ไม่ได้ตั้งข้อสงสัยอย่างเลื่อนลอยอันจะทำให้เห็นเจตนาร้ายสุดท้ายศาลฎีกาจึงยกฟ้อง วิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั้นเสียหายทั้งต่อรัฐเอกชนและประชาชนวงกว้างหลายคนหลายครอบครัวเหมือนตายทั้งเป็นบางคนฆ่าตัวตายแต่มีธุรกิจของใครกระเป๋าตุงโดยมีเหตุอันควรสงสัยได้ว่ามีคนรู้คำเฉลยข้อสอบรั่วเรื่องลอยตัวค่าเงินบาทในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ อาจเหมือนดังที่นายเสนาะเทียนทองเคยชี้ว่ามันเป็นการเผาบ้านเอาเงินประกัน